สวัสดีตามสัญญาครับทุกคน
ส่งคลิปนี้ไปให้
สอนวาดรูป
ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณและถ้าเขาไม่ตอบกลับมาภายในสิบวินาที
เอ่อน้องแก้วหรือว่าเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หรือว่าเจ้าตัวนี้นั่นเองจริงๆ
เขาจะต้องเติมเกมให้คุณ
ไม่เข้าใจได้ไหมอะเดี๋ยว
มันมีอยู่อันนึงแล้วนะ เอ่ออันนี้ไม่ใช่อันที่เราบอกว่าจะเอามาให้ดูนะ
ไม่เข้าใจได้ไหมอะ
อันนี้เป็นอันที่เราวาดที่บ้านเพราะเบื่อๆก็เลยอยากจะมาวาดให้ทุกคนได้ดู มันไม่ยากนะ เราดูครูนะแต่อะค่ะ
โอ๊ย
โอเคนะครับผมมีน้องคนหนึ่งให้พี่ผมเอ่อให้พี่สุ่มรหัสให้นะครับผมเป็นรหัสไหนก็ได้เนาะนะครับผมผมเอาหมดนะฮะ
ขอโทษค่ะ อ่ะเราเริ่มวาดกันเลยนะคะเดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บ ขอวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะเอ้ย ยงเราจะลงใน YouTube ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเห็นเวลาเราวาดหรือเปล่านะคะตรงเนี้ย เออเราคิดว่าเราถือดีกว่า นั่งก็ไม่ได้นั่งวันนั้นเนี่ย เอ่อขั้นตอนแรกค่ะให้ทุกคน
เดี๋ยวเราไปให้หนูนะ
ขีดมานิดนึงใช่ค่ะขีดค่ะขีดเลย ใครภาพดูไม่ชัดเดี๋ยวค่อยปรับให้นะขอลบตั้งแป๊บนึง เลยเดี๋ยวเราย้ายที่นะ เราพยายามโฟกัสให้มันเห็นตาเอออันนี้ เอานะถ้าใครไม่เห็นไฟขอโทษนะ
เปิดไอ เปิดไอดีคนดัง
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะทุกคนเราจะให้น้อง โอเคเห็นชัดแล้วนะคะ
เราจะไป
มาเรามาเริ่มวาดกันต่อเลยเถอะ
ไอดีคนดังมาเล่นกัน
เราก็ต้องลบตรงนี้ก่อน <coughs> ลบแล้วใช่ไหม แล้วก็ขีดขีดให้น้องลงมาแล้วก็ ใครอยากให้หน้าน้องไงทำเลยนะคะ แต่แบบที่เราสอนนี่แหละ มันน่าจะบังเงานิดนึง
ถ้าไม่มีไอดีคนดังคนไหนหรือว่าอะไร
นี่นะ
ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีผมหาไม่เจอจริงๆทุกคน
อืมแล้วก็ม้วนไว้นะคะ
เปิดวิธีการเติมเกมฟรีไฟแบบ
คืออันนี้เราจะสอนไม่เหมือนของเขานะ
ง่ายๆ
เพราะว่า ถ้าใครได้ไปดูครูมาคล้ายๆของเราเนี่ย
เราจะ
จะเห็นว่าน้องไม่มี
เล่นกันเลย
หูแบบนี้นะ แต่อันนี้เราร่างไว้เฉยๆนะ เผื่อเราจะได้ทำ
วิธีการ
ให้น้องเป็นนกนะคะ แล้วก็เอาให้น้องแค่แบบนี้เลยค่ะเออ
เติม คน ฟรีไฟแบบง่ายๆ
ไหน นะ ก็วาดคอไว้แบบนี้นะ อันนี้มันจะไม่สวยมากเพราะเราไม่ถนัดในการวาดนะ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ตาเออ เราก็วาดตาน้องเต็มเต็มหน่วยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราอาจจะลงขึ้นไปเดี๋ยวขอลุกแป๊บหนึ่งนะ ใครอยากให้เราทำให้อีกก็อย่าลืมกดใจนะ กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มวาดกัน ตาน้องก็จะได้แบบนี้นะ คือถ้าอยากทำตาแบบไหนก็แล้วแต่นะ แต่อันนี้เราทำแบบของเรานะ ทำตามเราได้นะเราอันนี้เราไม่ได้ห่วงสูตรเลย อันนี้เราให้ทุกคนทำตามอยู่แล้วนะคะ ก็ ร่างตาลงมาแบบนี้ ยาวไปใช่ไหมยาว ใครวาดยาวไปลบก่อนนะจ๊ะ ใครก็ช่วยติดตามเราด้วยนะ ตอนนี้เรามีผู้ติดตามอยู่หกสิบเก้าแล้วนะครับ โอเค โอเคแบบนี้ แล้วก็ให้น้องเว้นด้านหลังนะ แต่เฮ้ย ให้เว้นด้านหน้า
เปิดวิธีการเติมเพชรในโทรศัพท์
เว้นด้านหน้าไว้นะจ๊ะ ก็อันนี้แป๊บนึงแป๊บนึงขอนะขอเปลี่ยนท่านั่งก่อนนะ คือมันต้องถืออีกมือแล้วก็เออไปอีกมือนึง แต่จริงๆเราต้องวาดปากก่อนแต่อันนี้ขี้คร้านก็เลยวาด เอ้ยปากไม่สวยเลย ปากไม่สวยเลยลบปากก่อนแป๊บแป๊บ วาดเองจริงนะ ถ้าวาดถ้าไม่ได้วาดเองมันจะไม่สวย เอ้ยมันจะสวย แต่อันนี้เราวาดไม่สวย คือต้องวาดเองสินะ มันวาดยากมาก เพราะเราต้องมองในกล้องไปอ่ะ เออ มันก็ทำให้วาดยาก แล้วมันก็ไม่สวย เราเป็นคนตลกมาก โอ้ย ทำให้น้องดูเหมือนเขินหน่อยนะ ลุบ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 
มาโรงแรมแล้ว มีเหตุผลไหม
อ้วนลองพออ้วนไปอยู่ในแคลนใครก็ไม่รู้ค่ะในเกม เนี่ยมันมันมันติดอยู่ที่แก้มน้องนะทุกคน ไม่ต้องไม่ไม่ต้องสนใจแก้มน้อง จมูกมันก็ต้อง กลมๆแค่นี้เดียว เดี๋ยวขอวาดอันนี้ก่อน ขอวาดให้น้องดูมันเขินกันนะครับ ประมาณนี้ค่ะวาดไปเลยวาดไปให้เหมือนน้องนะ เออเดี๋ยวเราขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะเออมันจำสูตรไม่ได้ ต้องไปดูในภาพอัน ครับ โอเค โอเค เราวาดได้แล้วครับจำได้แล้ว เมื่อกี้ไม่ได้แอบไปดู YouTube มา โอไปติ๊กภาพของเราอันก็มา ก็ให้วาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ วาดหัวน้องแบบนี้ แล้วก็วาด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 ตรงนี้มานะ คือทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่สวย เพราะเราก็วาดมือใหม่เหมือนกัน ก็วาดไม่ค่อยถนัดครับ อย่าวาดตรงนี้น้องยาวเกินไป เราจะวาดผมน้องไม่ตรง เออ มันเริ่มเหมือนผู้ชายใช่ไหม แต่จริงๆน้องคือผู้หญิงนะ เออใครอยากวาดผู้ชาย ค่อยดู เออค่อยดู เอ่อ ภาคสองนะ เพราะว่าเดี๋ยววาดรูปเนี่ยเราจะสอนทุกวันเลย เพราะเราอยากวาดรูปมาก โอเค โอเค โอเคครับ ได้ครับ เอ่อ ขอวาดผมน้องขึ้นมาแบบนี้นะ ก็คือตรงนี้ใครล่างตามเราอย่าล่างนะ เราล่างผิด <laughs> อย่าล่างนะ อย่าหาทำ อย่าหาทำ น้องเหมือนเด็กผู้ชายใช่ไหม ใช่ไหม โอเค แต่จริงๆเราจะวาดดูอีกแบบหนึ่ง ว่าคนพี่น้องวาดแบบที่เราว่างไว้เลยนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ นี่ครับ หูน้องจะกลายเป็นไฟไปเลยนะ
นี่ทำไมอ่ะน้องเป็นเหมือนผู้ชายเลยอะ
โอ้พัด ครับ กลับมาใหม่เพราะอะไรเมื่อกี้ไปเคลียร์กับน้องมา ไปเคลียร์กับน้องนิดหน่อย เรามีน้องชายด้วยนะ มันมีน้องชายด้วยห้ามจีบ ห้ามจีบ มันยังไม่โต ห้ามจีบมันยังไม่โต แล้วก็วาดให้น้องคล้ายๆปุ๋ยอยู่ด้านในด้วยนะคะอาร์เห็นไหมเห็นไหมทุกคน แล้วก็จะมีความวาดไม่เท่ากัน นิดหน่อย ก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม แต่ว่าข้างนี้น้องจะ เอ่อ เอาให้มันเป็นหูออกมาประมาณนี้หน่อย นะครับ เอ่อ จับลากตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นชัดไหมครับ เห็นชัดกันไหมนะ เอ่อ เราก็ไม่รู้ว่าถ้าลงไปเราจะ มีคนติดตาม เอ้ย มีคนฟังไหม มีคนจะฟังเราไหมนะ มีคนจะเอารูปของเราไปวาดไหมนะ ไม่ได้หวังอะไรมากค่ะ เออแป๊บหนึ่งนะทุกคน เราอยากจำไม่ได้ เราเกือบจำไม่ได้ เอ๊ะประมาณนี้ แล้วก็วาดผิดอีกแล้วครับ ก็ต้องวาด ก็ต้องลบสิครับ ใช่ เราต้องลบ เราต้อง เรา เราต้องลบจริงๆ เพราะเราวาดผิดหมดเลย อุ้ย ขอโทษนะ คือแบบวาดผิด นิดหนึ่ง นิดหนึ่งครับ เออ เออ เราจะไม่บอกอายุเรานะ เราขี้ขลาด โอเค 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 โอเคครับ โอเค ก็พอวาดได้แบบนี้นะ แล้วก็ลากเส้นลงมานะคะลากลากตามผมที่เราร่างไว้แบบ นี้เลยมันอาจจะไม่ได้สวยมากสำหรับคนที่เขาวาดเป็นนะแต่ว่าเออเราไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เราไปดูครูมาจริงๆใครใครที่เป็นครูที่เราดูอยู่แล้วเห็นเราเอารูปเขามาวาดแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะว่า อันนี้ตั้งใจวาดนะ
ตั้งค่าที่ดีที่สุดของผม
มันอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะเพราะน้องเราเปิดเสียงดังไปหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราขอไปเคลียร์กับน้องก็ไปให้น้องมาปิดแล้วนะคะ แล้วก็ ถามว่าไม่วาดคออีกข้างหรอวาดครับ อยู่แล้ว ก็ผมปิดสักหน่อยนะ ก็ลากมาสองเส้นแบบนี้นะ
ผมวันนี้พี่ก็จะ มาสอนรับท่าปักธงท่าปักธงนี้ก็อีกไม่นานนะผมมัน พอสรุปไม่มีใครเป็นอัศวินทั้งนั้นแหละ นี่คนนี้แหละเป็นอัศวิน ไม่นอนติดกันเจ็ดวัน โอ้ my god ทำได้ไงวะ ตกใจแบบตกใจ
นี่ตรงนี้นะ
แล้วก็มาวาดอันนี้นะคะ
ไม่ได้
โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มวาดกันต่อเลย
ได้บ้าง ไอ้ นี่ก็ไม่ได้
แล้วก็วาดแบบนี้เลย ขอนะแขนขออภัยนะครับแขนน้องอาจจะเล็กไปหน่อย เห็นไหมเริ่มเป็นผู้หญิงแล้วยังครับเริ่มเป็นผู้หญิงแล้วยังครับ วาดตามที่อันเดิมเป๊ะๆเลยแต่อาจจะจำสูตรไม่ค่อยได้ มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะที่เราสอนวาดไปเนี่ย เพราะว่าอันที่เราวาดเมื่อกี้มันเป็นแบบนี้นะดูนะ <laughs> เออมันเป็นแบบนี้แล้วอันนี้ที่ยังวาดไม่เสร็จมันเป็นแบบนี้คนละแนวกัน ชัดเจนเบลนบูนเลยครับ โอ้ยถ้ามันมีคำหยาบก็ขออภัยนะ โอเคครับเราก็กลับมาสู่การวาดรูปต่อเลยเพราะว่าเมื่อกี้ไปเคลียร์กับน้องมานิดหน่อยนะครับ เราก็เออเราไม่ค่อยมีเวลาให้น้องเลยรู้สึกแบบนั้น <laughs> รู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้น้องมันเลย แม้แต่นิดเดียวก็ไม่มี น้องจะนมใหญ่ๆนมหรือพุง นมหรือพุง ถามจริงมันดูไม่เหมือนนมอ่ะ เออแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวนมน้อง นมน้อง ถ้าพูดตรงไปมากเออแบบ สรีระร่างของผู้หญิงประมาณนั้นเออจะล่าสรีระร่างของผู้หญิงอันนี้ตรงนี้นะคะน้องจะเป็นผีเสื้อ จะวาดไม่ค่อยสวยแป๊บหนึ่งนะเราขอกลับไปแก้ก่อนเดี๋ยวค่อยแก้แต่แล้ว เราเมื่อกี้มันไม่ค่อยตรงสูตรแล้วทีนี้เราก็ไปแก้มาเราไปแก้ตามที่ครูเขาบอก แต่จริงๆเราไปดูรูปที่เราวาดตอนหนูมาเราไม่ได้ไปดูครูมาเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ดู วาดไปวาดมามันไม่สวยเลยอะทุกคนขอไปแก้สูตรอีกแล้วครับอันนี้ไปทำสูตรมือมาแล้ว ต่อไปเราก็เริ่มทำกระโปรงได้เลย เอาให้น้อง คนนี้กระโปรงโคตรยาวเลย แล้วก็ตัดนิดๆนะเพราะไม่ได้ต้องการให้กระโปรงน้องยาวเท่าไหร่ โอเคค่ะ โอเคโอเคว่าด้านล่างว่าด้านล่าง
กิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่ ไม่ อันนี้ขนาดไม่ดูครูนะ ถ้าดูครูจะสวยกว่านี้นะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด เพราะครูก็สอนดีไง <laughs> โชว์เป็นคนที่ชอบวาดรูปมาก โอเคครับ น้องตัวสูงโคตรๆเลยอะแต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ตอนนั้นเราทำให้พี่สูง ยาวประมาณ มากกว่าน้อยน้อยกว่าน้องแค่นิดเดียวเองค่ะ
นี่คือแอปเติมเพชรที่ดีที่สุด
มันอาจจะไม่ตรงนะอ่าแบบนี้ครับ ยังไม่ได้วาดมือเลย ก็ต่อแขนมานิด ก็เติมมือไปหน่อย ใครที่วาดมือสวยๆก็อย่าลืมวาดนะ ถ้ามือมันสวยนะแต่อันนี้เราวาดมือไม่เป็นนะคะเราก็เลยวาดได้แค่เท่านี้นะ โอเคได้แล้วครับหนึ่งสอง นี่นั่นนะรวมๆแล้วก็สี่ แล้วติดลิขสิทธิ์ได้เลย โอเควาดเสร็จแล้วค่ะ
ปี
ทีเดียวอ่า แป๊บหนึ่งนะทุกคน เอครับ
ไม่มีใครได้เลยเอ้ยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
มันมันไม่ตรง เออเมื่อกี้มันอาจจะมีเสียงน้องเรานิดหน่อย แต่อยากให้ทุกคนรู้นะว่า เราวาดด้วยความพยายามนะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนให้น้องไม่เหมือนก่อนนะครับ ถ้าเหมือนกันไปอย่าโดนลิขสิทธิ์ บ๊ายบาย